ใช้อาวุธระยะสั้นนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ นะนิดหน่อยแล้วแถมด้วยเข่าก็ได้แถมด้วยชกก็ได้ใช้อาวุธระยะสั้นนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับ นะนิดหน่อยแล้วแถมด้วยเข่าก็ได้แถมด้วยชกก็ได้
ในที่สุดก็สำเร็จจนได้นะครับแต่กว่าจะสำเร็จได้ก็ต้องเหนื่อยกันไม่น้อยเช่นเดียวกันและคงไม่ต่างจากพี่น้องทุกๆท่านนะครับกับสถานการณ์โคโรนาไวรัสนะครับในช่วงของการระบาดของโควิด -19 นะครับ <coughs> แต่ นะครับ สถานการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายนะครับไปทั่วโลกต้องปรับวิถีชีวิตอะไรต่างๆกันใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่รูปแบบของการใช้ชีวิตตามปกติให้ได้ ในชีวิตนะในการใช้ชีวิตในสภาพปกติในรูปแบบใหม่นะครับที่เขาเรียกกันว่า New Normal นะครับ ลองมาดูกันว่ากว่าจะผ่านพ้นนะครับวิกฤตโคโรนาไวรัสในช่วงของ 2-3 เดือนที่ผ่านมา เอาละครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าในส่วนของ NZ Thailand เนี่ยจะต้องเผชิญกับอะไรมาบ้างในช่วงวิกฤตต่างๆ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับและทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในส่วนของ การแก้ปัญหาในเรื่องของการทำงานในส่วนนี้นะครับก็แบ่งออกเป็นในส่วนของ การสอนออนไลน์และการสอนแบบออฟไลน์ สำหรับทางออกในเรื่องของการทำงานของผมเองนะครับและในส่วนของ NZ Thailand เนี่ยผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าทางออกที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปได้นั่นก็คือการทำงานแบบออนไลน์นะครับซึ่งสถานการณ์อย่างนี้ผมเคยเผชิญมาแล้วตั้งแต่ปี 2540 นะครับตอนนั้นน่ะมีวิกฤตก็ต้มยำกุ้งนะครับ และสิ่งที่ทำให้รอดจากสถานการณ์ตรงช่วงนั้นไปได้ก็คือระบบเขาเรียกการทำงานออนไลน์โดยใช้ อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้เนี่ย สถานการณ์ส่งผลให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยล้มระเนระนาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างจากสถานการณ์ต้มยำกุ้งในช่วงนั้นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทางรอดทางเดียวในช่วงนี้ก็คือการทำงานแบบออนไลน์เช่นเดียวกันเพียงแต่นะครับหน้าที่การงานของแต่ละคนโดยส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เหมาะสำหรับงานออนไลน์สักทีเดียวทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย บางส่วนก็ยังคงเดือดร้อนนะครับบางส่วนก็สามารถที่แก้ปัญหา การทำงานจากในระบบของอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้สมัยก่อนเนี่ยช่วงปี 40 จะมีคำพูดออกมาคำหนึ่งเกี่ยวกับระบบการทำงานรูปแบบใหม่นั่นก็คือ work from home นะครับ คำพูดเกี่ยวกับการทำงานจากที่บ้านหรือว่า work from home ในช่วงปี 40 ก็เริ่มมีออกมานะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ชินนะครับระบบนี้นะครับแต่ในยุคโควิด -19 ก็คำนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่า work from home work at home นะครับ stay at home หรือ online business นะครับ คำพูดต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่สะท้อนให้เห็นถึงการทำงาน ผ่านระบบเครือข่าย network หรือการทำงานจากที่บ้านทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้ที่จะทำงานในลักษณะนี้ได้หนึ่งจะต้องเข้าถึงทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน IT นะครับแต่คนส่วนใหญ่ของประชากรโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นวัยจับจ่ายใช้สอยนะครับโดยเฉพาะ ทางเขาเรียกว่าคนจ่ายนะคนที่เป็นคนควักกระเป๋าเป็นหลักเนี่ย ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการทำงานอีกอย่างหนึ่งในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ในการทำงานออนไลน์เนี่ย สำหรับประเทศไทยยังมีราคาค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เอ่ยโทรศัพท์มือถือเอ่ยแท็บเล็ตเอ่ยหรือว่าระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเอ่ยเนี่ยยังขาดความพร้อมอยู่พอสมควรจึงส่งผลให้ ผู้คนจงในกลุ่มเขาเรียกว่าส่วนใหญ่นะครับยังขาดความเชื่อมั่นในตรงส่วนนี้แต่ถามว่าไม่เชื่อมั่นแล้วทำยังไงก็จำเป็นนะครับเพราะว่าหนึ่งในทางภาครัฐเองเนี่ยก็ยังต้องอาศัยนะครับการทำงานผ่านระบบเครือข่ายเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าสถานการณ์โควิด -19 ในครั้งนี้เนี่ย นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์โควิด -19 ในครั้งนี้เนี่ยเป็นไฟบังคับเป็นภาคบังคับให้คนทั่วโลกต้องปรับตัวเข้าสู่ระบบ ยุคดิจิทัลเกือบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่พร้อมก็จำเป็นต้องพร้อมจากที่เราเห็นในข่าวว่าคุณยายพาหลานนะครับไปซื้อโทรศัพท์เพื่อที่จะเรียนออนไลน์นั่นก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึง เขาเรียกว่าการทำงานในรูปแบบใหม่ในระบบดิจิทัลที่เข้าสู่วิถีชีวิตของเราในรูปแบบของไฟบังคับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของ NZ THAILAND เองก็เช่นกันครับเพราะฉะนั้นช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของการเรียนการสอนป้องกันตัวเนี่ยในรูปแบบออนไลน์เนี่ย ก็มีอุปสรรคอยู่บ้างไม่น้อยนะครับเพราะว่าคนที่จะเข้าถึงตรงส่วนนี้ได้เนี่ย มีอยู่ไม่มากนะครับมีอยู่ไม่มากส่วนคนที่เป็นจำนวนมากนะครับก็ยังขาดความเชื่อมั่นในเรื่องของการเรียนการสอนเพราะว่ายังมองภาพไม่ออก แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนั่นคือสิ่งปกติของมนุษย์เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มองเห็นอนาคตเท่านั้นคนที่มองเห็นโอกาสเท่านั้นถึงจะเริ่มต้นก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ NZ THAILAND ซึ่งเราได้ทำแล้วนะครับและคนกลุ่มที่มีความเชื่อมั่นอยู่แล้วก็ได้เข้ามาใช้บริการแล้วส่วนคนที่ยังขาดความเชื่อมั่นนะครับผมก็ได้ทำคลิปนะ ได้ให้คำแนะนำให้คำชี้แจงและได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ย ในเรื่องการป้องกันตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายและเป็นเรื่องที่ ดี มีโอกาสนะครับ ที่ดี ทั้งประหยัดเวลาทั้งประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายประหยัดทั้งในเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆและมีโอกาสที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าได้ฝึกนานขึ้นรวมถึงได้พาคนที่เราต้องการจะพามาฝึกร่วมด้วยเนี่ยมาฝึกได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ เรายังไม่ได้เจอสถานการณ์โคโรนาไวรัสเนี่ยผมจะเจอคำถามอยู่บ่อยๆว่า ครูครับ ผมขอเอาคนในครอบครัวหรือว่าแฟนหรือว่าใครก็แล้วแต่หรือเพื่อนๆเนี่ยมาฝึกร่วมได้ไหมครับนะ ตอนนั้นเนี่ยโคโรนาไวรัสมันยังไม่เกิดขึ้นนะก็เกิดคำถามแบบนี้แต่ตอนเนี้ยนะครับ มันทำได้แล้วเพราะผมเปิดให้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะครับเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะครับในขณะเมื่อก่อนเนี่ยไม่เปิดช่องให้ทำไมถึงไม่เปิดช่องให้เพราะว่าการที่มาเรียนแบบออฟไลน์หรือมาเรียนที่โรงยิมเนี่ย การดูแลเอาใจใส่เนี่ยที่มันมากกว่าตัวต่อตัวเนี่ยมันเป็นการสร้าง เขาเรียกสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นซึ่งมันจะทำให้เราไปโฟกัสกับคนจำนวนมากไม่ได้นะครับมันจะเน้นในเรื่องของคุณภาพเราจะคุมเรื่องของคุณภาพยากเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เองเนี่ย <coughs> การเรียนแบบออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้แล้ว นะครับและเป็นการสร้างสีสันและเป็นการช่วยให้การเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสดี <coughs> ในวิกฤตของโคโรนาไวรัสในคราวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปยืดเยื้อเกินไปก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ในส่วนของ <coughs> ผมเองนะครับ ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในครั้งนี้เองเนี่ยนะผมต้องเผชิญกับการช็อกอยู่หลายอย่างนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเกิด ก่อนที่จะมีพรกฉุกเฉิน นะครับตอนนั้นผมก็มีแผนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับสัก2 สัปดาห์ นะครับตอนนั้นก็เริ่มมีการระบาดนะในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับแต่ยังอยู่ในช่วงของการระแวดระวังคือ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขอนามัยเกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อหน้ากากอนามัยต่างๆเริ่มขาดตลาดนะครับแต่พอยัง พอหาได้แต่ยังขาดแต่ก็ขาดตลาดเพราะฉะนั้นแต่คนส่วนมากนะครับก็ยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่ เป็นช่วงของการระแวดระวังเฉยๆนะครับแต่พอผมเดินทางกลับต่างจังหวัด ได้สัก2 หรือ 3 วันก็มีพรกฉุกเฉิน นะครับมาผ่ากลางเลยถือว่าเป็นการช็อกครั้งใหญ่เพราะว่าการเดินทางกลับต่างจังหวัดครั้งนี้ <coughs> มีแผนว่าจะเดินทางกลับมา เพียงแค่2 สัปดาห์เท่านั้น แต่กลับกลายเป็นว่านะครับโคโรนาไวรัสแถมให้ตั้ง3 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงส่งผลให้เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอนการทำงานเนี่ยไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับมีเพียงแค่เสื้อผ้าที่จะเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับเพราะว่าเราจะทำงานกันยังไงในเครื่องไม้เครื่องมือที่มันไม่พร้อมในสภาพ ความจำกัดอะไรต่างๆที่เข้ามากดดันเพราะฉะนั้นก็จะมีความเครียดในหลายๆด้านเข้ามาเหมือนกับหลายๆท่านเช่นกัน นั่นก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับแต่ว่ายังไม่หนักเท่ากับการช็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผมเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับก็ได้ พาแฟนมาพักอยู่ที่บ้านของเขาและผมก็กลับไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อที่จะไปรับพ่อแม่นะครับหลานมาเที่ยวบ้านแฟนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาเจอกับสถานการณ์การประกาศพรกฉุกเฉินห้ามเดินทางทั่วประเทศเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้เองเนี่ย ก็จึงทำให้ต่างคนต่างต้องกักตัวกัน คนละที่คนละจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจึงส่งผลให้นะครับ ก็มีอุปสรรคนะครับในหลายๆด้านนะครับ1คือไม่ได้ดูแล คนรัก2นะครับเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะใช้ในการทำงานเนี่ยไม่ได้จัดเตรียมมานะครับเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ไม่ได้เตรียมไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงส่งผลให้ เรียกได้ว่าเครื่องไม้ในการทำงานเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานแทบไม่มีเลย นะครับทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าคำตอบที่จะต้องตัวช่วยที่จะใช้ในการทำงานเนี่ยก็คือการสอนออนไลน์จะสอนออนไลน์ยังไงนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึงต้องเริ่มนะครับ แล้วก็แฟนต้องเริ่มคนละจังหวัดนะแฟนก็ สอนอีกจังหวัดหนึ่งผมก็สอนอีกจังหวัดหนึ่งนะครับและต่างคนก็ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองนะครับเพราะว่าเรา นะครับอยู่ในช่วงของการควบคุมการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นผมก็เลยต้องไปจัดเตรียมซื้อขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็จัดการจัดเตรียมสถานที่เตรียมความสะอาดในเรื่องของ <coughs> สถานที่นะครับโดยใช้บ้านหลังเก่าที่ไม่ได้อยู่มาเกือบ10 ปีนะครับต้องไปจัดการทำความสะอาดทาสีช่วงที่ เข้าไปดูแลบ้านเนี่ยก็พบว่ามีปลวกมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามากัดกินเยอะนะครับช่วงนั้นนะก็ได้ทำคลิป นะครับอยู่หลายตอนเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สถานที่ต่างๆนะครับในเรื่องของการสอนป้องกันตัวทั้งที่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของยานะครับยาฆ่าแมลงกำจัดทำความสะอาดเนี่ยในการป้องกันตัวเราจะใช้ยังไงสำหรับคนที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านช่วงนั้นก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงวิธีการกำจัดปลวกอย่างถูกต้องนะครับให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะก็มาใช้ในเรื่องของในลักษณะของการสอนป้องกันตัวด้วยนะครับ นั่นก็อีกหนึ่งสีสัน <coughs> และเมื่อเครื่องไม้เครื่องมือมีพร้อมแล้วช่วงนั้นผมก็เริ่มมีการสอนออนไลน์เพราะฉะนั้นผมก็ได้สอนออนไลน์มาเกือบเรียกว่าเกือบ2 เดือนแล้วนะครับก็มีนักเรียน ใหม่ที่ให้ความยอมรับนะครับที่ติดตามผลงานจากช่อง NAKZOOH นะครับที่เราเปิดไว้บน YouTube เนี่ย ก็ให้การยอมรับแล้วก็เรียนออนไลน์เพราะว่ามันสะดวกเนื่องจากว่าเรามีเวลากันมากในช่วงของโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนกันสนุกมากขึ้น แต่อันนั้นคือคนที่ <coughs> ติดตามผลงานแล้วก็ให้ความเชื่อถืออยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็นะผมก็ได้ทำคลิปเสริมนะครับ ได้อธิบายว่าการเรียนการสอนออนไลน์ของ NZ THAILAND เนี่ย มันสนุกยังไง และมีความคุ้มมีความประหยัดยังไง แล้วก็มีความได้เปรียบเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนยังไงนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปตรงส่วนนี้ เพราะคนส่วนมาก ยังนึกไม่ออกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเราเห็นจากการสอนออนไลน์ของทางภาครัฐ <laughs> นะนักเรียนหลับนักเรียนหนีนักเรียนเบื่อ ผมเองก็เบื่อผม ดูหลานทำการบ้านผมยังเบื่อแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจนะครับ แต่นั่นคือเป็นสิ่งที่นักเรียนเขาต้องเรียนเพราะมันเป็นภาคบังคับนะครับ <coughs> ไปโดยปริยาย แต่การเรียนการสอนป้องกันตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการบังคับ เป็นเรื่องของความสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย การนำเสนอที่น่าสนใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะผมก็เลยต้องทำคลิป อธิบายเสริม โดยใช้สถานที่ตรงนี้แหละครับนะ เป็น background ในการสร้างสีสันให้มันรู้สึกว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยในส่วนของ NZ THAILAND เนี่ยมันสนุกและน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมก็ลองเข้าไปชมได้ในช่อง NAKZOOH นะครับ ซึ่งเราได้เปิดช่องตรงเนี้ย ไว้ใน YouTube แล้วนะครับ <coughs> ช่วงแรกๆของโคโรนาไวรัสที่เริ่มมีการควบคุมนะครับ ตามมาตรการของทางภาครัฐนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมก็สังเกตดูว่ามีผู้คนมากมายนะครับ มีความเครียดในเรื่องของค่าใช้จ่ายและเรื่องของรายได้นะครับ ส่งผลให้เกิดปัญหาในครอบครัวเยอะพอสมควร ของผมก็มีความเครียดนะครับ มีความกังวล แต่ว่าไม่กังวลในลักษณะที่จะส่งผลเสียมากนัก เพราะว่าจะพยายามนะครับ คือจริงๆรู้อยู่แล้วว่าทางออกเนี่ยมันคล้ายๆกับปี 40 วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงมองในเรื่องของการสอนออนไลน์มาตั้งแต่แรก แต่เรายังขาดเครื่องไม้เครื่องมือความรู้มันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเตรียมความพร้อมต่างๆ ได้เรียบร้อย ผมก็เริ่มทำงานออนไลน์ทันทีนะครับ แต่ในระหว่างที่ทำงานออนไลน์อยู่หรือว่าจะเตรียมต่างๆ พวกนี้เนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าผมไปติด การกักตัวอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ผมก็ช่วยเหลือครอบครัวนะครับ ช่วยน้องสาวสอนขับรถไปนะครับ สอนขับรถให้กับน้องสาวเรียบร้อยนะครับ ขับได้ทั้งเกียร์ออโต้และธรรมดาเหลือแต่ไปสอบใบขับขี่แค่นั้นเองแล้วก็จัดการเรื่องกำปวกเรื่องของบ้านเก่านะครับ ตอนนั้นผมก็กลายเป็นว่าผมทำบ้านให้ใหม่ทั้งสองบ้านเลย เรียบร้อย รวมถึงไปจัดการในเรื่องของการดูแลทรัพย์สินที่พ่อแม่สร้างไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูแลเขาเรียกว่าเติมเต็มในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำให้มันเต็มที่ก็ใช้เวลาตรงช่วงนั้นให้เป็นประโยชน์มากขึ้น ทีนี้เมื่อผ่านช่วงต่างเหล่านั้นมาได้แล้วเนี่ยนะตอนนี้การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาครับราบรื่นดีนะครับราบรื่นดีทุกท่านที่สนใจเนี่ยทุกท่านที่สนใจนะครับก็เข้ามาใช้บริการได้เลยรับรองว่า คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าและสนุกกว่าการเรียนการสอนของทางภาครัฐแน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนของการทำงานของ NZ THAILAND เนี่ยเรามีความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการสอนป้องกันตัวอยู่แล้วนะครับ แต่การเรียนการสอนในคราวนี้นะครับโดยเฉพาะการเรียนแบบออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยนะครับเป็นตัวสร้างสีสันและมาเติมเต็มเพื่อปรับ รูปแบบการทำงานใหม่เข้าสู่ยุคในส่วนของ New Normal นะครับเขาเรียกว่าเข้าสู่ยุคดิจิทัลเกือบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็สอบถามข้อมูลเข้ามานะครับตามช่องทางต่างๆถ้าไม่มีข้อมูลก็ดูข้อมูลในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือถ้ามีเบอร์อยู่แล้วนะครับถ้าไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหนไปที่เว็บไซต์ NAKZOOH.com นะครับค้นใน Google ก็ได้ว่า NAKZOOH.com หรือทีมงาน NAKZOOH.com ก็จะมีเว็บไซต์ของเรา เป็นแหล่งข้อมูลอยู่ นะครับเอาละทีนี้มาถึงในส่วนของนะเมื่อผ่านในช่วงของวิกฤตต่างๆเหล่านั้นมาได้แล้วนะผมก็ทำงานตอนนี้ราบรื่นสนุกมากนะครับการสอนออนไลน์สนุกมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมสามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดตรังมาอยู่ที่เกาะนะครับซึ่งเป็นบ้านของแฟนนะครับที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายสวยงามนะครับผมก็จะใช้สถานที่ตรงนี้ในการสอนออนไลน์โดยที่มีวิวต่างๆนะครับ มีจุดชมวิวมีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวประกอบ สร้างสีสันทำให้การเรียนการสอนยิ่งสนุกยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนนะครับการใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการทำงานอีกรูปแบบใหม่ ที่เข้าสู่ ยุคของ New Normal ในสไตล์ของ NZ THAILAND เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสีสันบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย New Normal ในสไตล์ของคุณเป็นยังไงนะครับก็ลองแชร์เข้ามาดูนะ เอาละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตที่ได้สร้างโอกาสให้กับ NZ THAILAND นะครับและก็หวังว่าเป็นโอกาสที่ ทุกๆคนจะได้รับด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ ทิ้งท้ายกันด้วยบรรยากาศดีๆสำหรับการใช้ชีวิตนะครับการทำงานในรูปแบบใหม่ในยุคของดิจิทัลนะครับกับไลฟ์สไตล์ New Normal ของ NZ THAILAND นะครับกับวิวสวยๆจาก จังหวัดตรังนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในรูปแบบของการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบของดิจิทัลนะครับก็คือ online training และ offline training ก็คือที่โรงยิมใครสะดวกแบบไหนก็เชิญได้เลยนะครับแต่แนะนำว่าช่วงนี้นะครับ โอกาสของการเรียนแบบดิจิทัลหรือว่า online training เป็นโอกาสที่ดีถ้าหากว่าใครต้องการจะพาคนในครอบครัวหรือคนอื่นๆมาร่วมฝึกแจมด้วยและก็ต้องการเรียนแบบประหยัดในวันเวลาไหนสถานที่ไหนก็ได้ นี่คือโอกาสของคนรุ่นใหม่นะครับในยุคดิจิทัลยุคของ New Normal โอเคขอบคุณทุกท่านที่ตามสวัสดีครับ หวังว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็คงจะทำให้เราได้ความรู้ได้ความสนุก และก็ เข้าใจเรื่องของการป้องกันตัวการป้องกันภัยสังคมมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อให้เราได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง NAKZOOH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ